สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับป้าโออีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าโอก็มีเพลงให้เธอของอัศนีวสันต์โชติกุลมาฝากนะคะ ก็ขอเชิญรับชมรับฟังแล้วก็ติชมกันได้เหมือนเดิมนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะกับเพลงให้เธอของอัศนีวสันต์โชติกุลนะคะ ก็เหมือนเดิมป้าโอแค่แอบมั่วๆนิดนึงบางที เป่ามันเป่าผิดนะคะ ก็ไม่อยากเริ่มต้นใหม่ ก็เนียนไปเรื่อย ยังไงก็ มันอยู่ที่ของเอ่ออยู่ที่การฝึกฝนนะคะ เราก็ต้องฝึกฝนบ่อยๆ เพื่อที่จะแบบให้เราเป่าได้ลื่นไหล แล้วก็ไม่ติดขัด แล้วก็จะจำตัวโน้ตได้ดี นะคะ ยังไงวันนี้ป้าโอก็ขอขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณอีกทีหนึ่งที่ติดตามกด กระดิ่ง ติดตามแล้วก็กดแชร์เผื่อใครสนใจจะได้มาเป็นกลุ่มเดียวกันที่จะสอบถาม การเล่นการใช้ตัว Hamonica นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ